สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน มาถึงตัวเอกของเรื่องนี้กันนะคะ อดที่จะพูดถึงฟูฉาฮองเฮาไม่ได้ ฟูฉาฮองเฮาเป็นพี่สาวของแม่ทัพฟูเหิง พระองค์เป็นสตรีที่สวยงาม มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นที่รักใคร่ขององค์ฮ่องเต้เป็นอย่างมาก เนื่องจากพระองค์สูญเสียรัชทายาทซึ่งเป็นพระสายโลหิตของฮองเฮาโดยตรงกับฮ่องเต้ จึงทำให้พระนางขาดความมั่นใจ ขาดความเชื่อมั่น และจมอยู่ในกองทุกข์ จนกระทั่งได้อิงลั่วมาเป็นนางกำนัลคอยรับใช้พระนาง จึงค่อยๆบรรเทาความทุกข์โศก และค่อยๆมีความสุข เริ่มหันที่จะมามองตัวเอง ด้วยการแต่งกายร้องรำทำเพลง มีความสุข และในขณะนั้นไม่ช้าไม่นาน พระองค์ก็ได้มีประสูติการองค์ชายเจ็ดขึ้น จากนั้นไม่นานความสุขก็จางหายไป เมื่ออิงลั่วไม่อยู่ในวัง พระองค์ท่านถูกนางสนมกุ้ยเฟยรังแกใช้เล่ห์เททุบายต่างๆ ทำให้พระองค์ต้องสูญเสียองค์ชายเจ็ดไปอีก เมื่อหัวใจบอบช้ำ พระองค์ท้อแท้ ยากที่ตัดใจไม่ได้ในการสูญเสียองค์ชายถึงสองครั้งสองครา อีกทั้งความหวังและเชื่อใจในองค์ฮ่องเต้ก็หมดสิ้น จึงจบชีวิตตัวเอง โดยไม่รอให้อิงลั่วกลับมา เป็นอย่างความเสียใจให้กับอิงลั่วยิ่งนัก จากนั้นมาอิงลั่วก็พยายามหาว่าใครคือต้นเหตุที่ทำให้ฮองเฮาตัดสินใจจบชีวิตตนเอง